อะไรครับ
มาสวนส้มค่ะนี่ค่ะ
สวนส้มเหรอ ตรงไหน
ก็เป็นเชนเตอร์นะคะใส่รองเท้าด้วยนะคะ
ไพลินล่ะลูกมาอะไรคะ
มาสวนส้ม
เหมือนกันพี่ทีมด้วยเนาะเอาไปเด้อ
ก็มีหน้าค่ะเดินมาเลยนะคะ ถึงรถประมาณ15 กิโลนะคะ
โอ้โห15 กิโลก็ถูกไงก็ประมาณเนี้ย
ตรงไป
อ้าวตรงไปเหรอ
ค่ะ
ตรงไปทางไหนครับ
ก็ตรงไปยาวๆเลยนะคะ
อ้าวไปเดินไป ไปพาไปค่ะพาไปเลย ระวังรถแม่ รถก่อนนะคะ ไหนไปชี้ป้ายก่อนมีอะไรบ้าง ทางเข้านี่ไงทาง อย่าเพิ่งค่ะ เอ้ไป พี่ทีมเข้าทางนี้ลูก ไปเร็วไหนแนะนำทางเข้าหน่อยเร็ว
นี่ค่ะก็จะเข้าทางนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะมี
อ้าวไปเดินไปหนูอ่ะ โอเค ก้มต่ำเลยนะนี่ อ้าวไม่ให้เด็ดนะคะไปแม่ไป เราไปหาดูลูกผลโตๆก่อน ห้ามเด็ดส้มนะคะ เออเดี๋ยวเขาจะหาว่าไป
เขาให้ใช้อะไรตัด
ชมสวนก่อน พี่ทิม เห็นไหมลูกเยอะไหมคะ พี่ทิมครับเยอะไหมลูก ไหนชี้หน่อยชี้เห็นไหนบ้าง หันหน้ามาสิคะ เยอะไหมไหนชี้สิเห็นหนูเห็นกี่ลูกลูก ไหนไหนนับดูสิ โอ้เยอะมากเลย เดี๋ยว ว้าว ไปรอดูครับ2 โล โอ้โหดูโอ้แม่ตรงนี้นะสวย เดี๋ยว นี่ตรงนี้ เอาลูกใหญ่โลนึง2 โล